ไงบ้าง สวัสดีครับสวัสดีครับปูนครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ปูนครับวันนี้พี่ขวัญมาอยู่ที่สุพรรณแน่นอนเลยต้องมาหาน้องรักเลย
ครับผม
ปูนทำอะไรอยู่บ้าง
ครับก็ตอนนี้เป็นช่วงพักซีซั่นเป็นเชื่อมต่อจากปีที่แล้วมา
อ่า
ก็ปีนี้ก็เตรียมทำการแข่งขันมีกีฬาแห่งชาติชิงแชมป์ประเทศไทยแล้วก็ชิงแชมป์โลกครับ
โอ้โหตอนแรกมาแบบมาเป็น step เลยนะกีฬาแห่งชาติก่อนกีฬาแห่งชาติเหมือนแบบว่าเป็นแบบเอ่อ
ใช่ ระดับจังหวัดเขาแข่งกันในประเทศใช่
ระดับจังหวัดก่อนนะอ่าแล้วก็พอเสร็จปุ๊บมาถึง
เป็นระดับประเทศแล้ว
เป็นระดับประเทศอีกแล้วมีระดับโลกอีก
ใช่ครับผม
โอ้แล้วสำหรับเป้าหมายแล้วปีนี้เป็นไงบ้างน้องปูน
ก็ แน่นอนว่าต้องปีที่แล้วผมเพิ่งได้แชมป์ประเทศไทยมาก็
อ่าอ่าอ่า
ต้องป้องกันแชมป์ให้ได้แล้วก็ที่สำคัญเลยปีนี้ต้องได้แชมป์โลกแล้วฮะ
เราเป็นแชมป์ประเทศไทยมาแล้ว
ครับผม
เป้าหมายสำคัญของนักกีฬาก็คือการป้องกันแชมป์
ใช่ฮะ
แต่นอกจากมีเป้าหมายในการป้องกันแชมป์แล้วเหมือนปูนเหมือนเหมือนปูนกำลังจะขยับตัวให้ ไปอยู่ในรายการที่สูงขึ้นอีก
ใช่ครับ
พอสมมติว่าไประดับโลกเนี่ยเราเตรียมตัวไงบ้าง
อย่างแรกเลยคือรายการมันใหญ่กว่า
ครับ
ความกดดันมันมากกว่าเราต้องจัดการกับ สมาธิของเราให้มากขึ้นเพราะมัน
อื ม
เราตั้งใจแหละกับชิงแชมป์ประเทศไทยแต่ว่าคำว่าโลกระดับโลกมัน
ครับ
มันมีความหมายมากเราต้อง เคยตั้งใจเท่าไหร่เราต้องมากกว่าเดิม
อ่าก็นี่ก็เป็นนักแข่งอีกหนึ่งคนนะครับผมที่ทีม Explorer สนับสนุนแล้วก็พอมาถึงรถคันข้างหลังนี่คันนี้คือยังไงน้องปูนคันนี้คือ
ครับผม คันนี้ก็เป็นรถประจำบ้านเลยเป็นรถที่ใช้บ่อยที่สุดครับ
ใช้คำว่าใช้บ่อยที่สุดเลยแสดงว่าต้องฝากชีวิตเดินทางกับรถคันนี้มากๆ
ใช่ เป็นรถหลักที่เวลาใช้ลากเจ็ตสกีไปซ้อมหรือไปทำการแข่งขันนี่ก็เป็นคันนี้เท่านั้นเลย
แล้วตอนนี้สภาพมันมันใช้ไปนานกี่ปีอะไรยังไงนะ
ก็เพิ่งใช้ได้ประมาณปีกว่าๆ
อ๋อปีกว่าๆนะก็ไม่นานมากนะ
ไม่ไม่นานมาก ใช่ครับ
แล้วสมรรถนะช่วงล่างตอนนี้ใช้ไปปีกว่าๆ
โดยรวมก็ถือว่าดีฮะมันไม่ได้มีข้อเสียบกพร่องอะไร
อ่า
ใช่
อยากได้ดีกว่าไหม
มันมันจะดีขนาดไหนอะพี่
อ่าไม่งั้นอย่างนี้เลยครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยแล้วเราไปดูสมรรถนะกันที่โชว์รูมป่ะ ในชีวิตประจำวันใช้กันบ่อยๆบ่อยเลยใช่ไหม
บ่อยครับ ก็ ใช่ครับ
ก็คือตั้งแต่ซื้อมาเราก็ใช้มันไปต่างจังหวัดไปที่ไหนบ้างส่วนใหญ่แล้วขับระยะทางไกลขนาดไหนบ้าง
ก็ถ้ามีซ้อมต่างจังหวัดก็จะใช้คันนี้เป็นหลัก
กับโชคอัพเดิมๆแบบนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วตอนขับแล้วเป็นไงบ้างขับทางไกลๆความรู้สึกเราเลย
เอ่อส่วนตัวผมจะเป็นคนนั่งซะมากกว่าจะมีคนขับให้แต่ความรู้สึกก็
อ่า
คิดว่ามันก็มันก็ดีในระดับหนึ่งครับมันก็ นิ่ม
มันก็นิ่มเลยใช่ไหม
มันมันก็นิ่มมันก็ใช้ได้ครับ
แล้ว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 ในความเร็วที่เราขับไปเดินทางต่างจังหวัดเรารู้สึกว่ามันย้วยมันอะไรยังไงไหมในในในกับโช้คเดิมแบบเนี้ย
ก็ก็มีบ้างครับมีบ้าง
เนี่ยอย่างเมื่อกี้จะเห็นเลยพอเริ่มแบบเขาเรียกอะไรนะลงหลุมหรือว่าอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมันเขาเรียกว่า รถมันมีอาการ
มีอาการ
ย้วยกว่าปกติป่ะ
ครับผม
แล้วสิ่งที่เรารู้สึกไม่ชอบเลย คิดว่า ถ้าอยากจะเปลี่ยนโช้คโช้คสักชุดหนึ่งตรงไหนอยากให้มันหายไป
ดูดซับแรงกระแทกอะไรเงี้ยเวลามันตกหลุมหรืออะไร
อ่า
อยากให้มันถ้ามันนิ่มกว่านี้แล้วมันไม่กระแทกมากก็ดีครับ
ก็คือพูดง่ายๆปูนอยากให้มันหนึบกว่านี้
ใช่ครับ
คือตอนนี้มันกระแทกแล้วมันก็เขาเรียกว่าย้อยย้อยเด้งเด้ง
ครับผม
ปูนแล้วเวลาเราขับทางไกลๆเวลาเลี้ยวเข้าโค้งหรืออะไรเป็นไงบ้างคันนี้ตอนนี้ที่เป็นอยู่ใน standard นี่
ก็รู้สึกมันมีเวียงเวียงบ้าง
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าโช้ค Explorer เรา จะทำได้ดีขนาดไหนนะเดี๋ยวเราลองเดี๋ยวเราลองกันแบบแบบ แบบรถเสียอาการ
ครับ
นิดนึงนะเพราะว่าเพราะว่า เราอยากรู้ว่าจริงๆแล้วโช้คเดิมเป็นยังไงเดี๋ยวให้ปูนลองดูอาการแล้วเดี๋ยวไปดูว่าเฮ้ยพอหลังจากเปลี่ยนโช้คอะถ้าเราขับอาการแบบเนี้ยมันจะต่างไหมเอาเดี๋ยวเอาจากความรู้สึกปูนเลยนะเดี๋ยวลองดูกันนิดนึง
ได้ครับ จัดไปครับ
อ่าเราจะลองที่ความเร็วแค่ แค่หนึ่งร้อย เป็นไงบ้างปูน รู้สึกว่ารถมันยวบเยอะปะ
พอสมควรเลยครับ
พอสมควรเลยใช่ปะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าพอหลังจากเปลี่ยนโช้คแล้วอะ อาการที่เป็นแบบเมื่อกี้เหมือนแบบ เมื่อกี้เราจำลองแบบเหมือนกับรถเสียอาการใช่ป่ะถูกป่ะเวลาแบบ จะเห็นเลยรถมันแบบ ไม่เอาถนนแล้วใช่ป่ะรู้สึกเลยว่ารถมันไม่เอาถนนละ
มันจะหลุดนะ
เออมันหลุดแล้วอะใช่เราไม่รู้ว่ามันไปทางไหนเดี๋ยวพอเราเปลี่ยนโช้คกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูอาการแล้วเดี๋ยว เรามาฟังว่า ปูนจะรู้สึกยังไงเวลาเป็นเป็นเป็นคนนั่งที่นั่งบ่อยๆเนี่ย
ครับผม
ตอนนี้เรามาอยู่กับพี่ไพโรจน์ที่เป็นวิศวกรด้านโช้ค Explorer นะปูนนะ
ครับผม
เดี๋ยวให้ปูนฟ้องพี่ไพโรจน์หน่อยว่าตอนนี้ขับโช้คเดิมๆมาตั้งนานแล้ว
อ่า
ครับก็รู้สึกว่ามันมียุบยวบเวลาที่เรากระแทกกับพื้นต่างระดับหรือหลุมอะไรอย่างเงี้ยมันก็มี
อืมอืม
ยวบบ้างแล้วก็เวลาเข้าโค้งมันจะเวียงเวียง
อืม อ๋อโอเค
หน้ามันมันสายๆรู้สึกความรู้สึกมันสายๆหน่อย
ครับครับ
และจากที่เมื่อกี้ที่เมื่อกี้ลองพี่ขวัญขับปูนเป็นไงบ้างอาการ
ก็
อ๋อ
โช้คเดิม
ตอนที่รถเสียอาการใช่ไหม
อ่าใช่เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกเหมือนมันมันไม่อยู่แล้ว <laughs> เหมือนมันจะหลุดแล้วครับ
อ๋อ
ใช่
ก็คือตอนนี้พี่ไพโรจน์ครับโช้คเดิมเนี่ยจะบอกตรงๆเลยพอ
อ่า
จากที่เมื่อกี้เดินลงมาจากรถอะพี่พี่ไพโรจน์คือน้องปูนเขาได้เปลี่ยนสเปคล้อแล้วก็หน้ายางขึ้นแน่นอน
ครับครับครับ อ่า ครับ
จากที่รับทราบเนี่ยแรงสกัดแรงสั่นสะเทือน
อ่าครับ
ต้องเยอะขึ้น
ครับ
แล้วก็พอเปลี่ยนสเปคหน้ายางหน้ายางมันเกาะถนนมากกว่าเดิมทำให้โช้ค
อ่า ครับ ครับ
ทำงานหนักมากพี่ไพโรจน์ครับ
ใช่ใช่
ตรงนี้เดี๋ยวต้องให้พี่ไพโรจน์อธิบายนิดนึงว่า
อ่าครับ
สเปคที่เราจะต้องเปลี่ยนไปหรือทำมันจะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับในส่วนของ โอ เอ็ม เนี่ยก็คือโช้คที่ติดจากโรงงานเนี่ย
ครับ
การผลิตของเขาเนี่ยก็คือ แค่ตอบโจทย์ สำหรับรถที่เขาดีไซน์ออกมา
ครับ
ก็คือ ขากด rebound อะไรพวกนี้ก็คือตามสเปคโรงงาน
ครับ
เพราะงั้นพอ พอเรามาเปลี่ยนสเปครถเนี่ย อาการมันก็จะเกิดขึ้นอย่างอย่างที่น้องปูนเจอเมื่อกี้
อืม อ่าเห็นไหมปูนคือเรื่องของเรื่องเนี่ยไม่ใช่ว่ารถ
ใช่ไหม ครับ
ISUZU MU-X ทำมาไม่ดีแต่มันเริ่มต้นที่ว่าเราอ่ะเริ่มไปเปลี่ยน
ครับ ใช่ใช่
สเปคล้อสเปคยาง
ครับ
ใช่ไหมถูกไหมแล้วก็ใส่อุปกรณ์ต่างๆเข้าไปทำให้รถแต่มันมันเริ่มเขาเรียกว่าเปลี่ยนไปจากรถ standard
อืม ครับ อ่าครับ
ทีนี้ก็ต้องมาดูสเปคของของพี่ไพโรจน์เดี๋ยวเราไปดูกันว่า
ครับผม
อ่า
สเปคของของพี่ไพโรจน์เป็นยังไงบ้างครับผมกับโช้คแบรนด์
อ่าครับครับ
Explorer
โอเค ครับสำหรับโช้คตัว Explorer สองจุดห้า ตัวนี้นะครับลักษณะเด่นของตัวโช้คนะครับก็คือจะเป็นลักษณะ upside down ก็คือติดกลับหัวนะฮะแต่ในส่วนของ Rock Series ตัวนี้ตัวแกนจะอยู่ด้านล่าง กระบอกจะอยู่ด้านบนนะครับดูส่วนของ mounting ต่างๆนะครับ upper plate ตัวบนเนี่ยก็คือเราดีไซน์ใหม่เลยนะเป็นอลูมิเนียม หกศูนย์หกหนึ่ง นะครับในส่วนของสปริงตัวนี้ค่า K จะอยู่ที่ สิบ เค นะฮะตัวลูกสูบจะอยู่ที่ หกสิบ มิลแกน ยี่สิบสอง มิลนะฮะ แล้วก็ส่วนตัว bushing เนี่ยดีไซน์สำหรับรับ load ของ Rock Series สองจุดห้า ได้เลยฮะในตัวของปุ่มปรับก็คือจะมีปรับ low speed กับ high speed นะฮะถ้าลูกค้าเอาไปใช้งานแล้วนะปรับในส่วนของตัวสีส้มได้เลยนะฮะก็คือ low speed เนี่ยตัวนี้จบแน่นอนครับตัวนี้เราจะดีไซน์ตรงรุ่นเลยครับสามารถติดตั้งโช้คใหม่เข้าไปได้เลยนะฮะ
ปกติขึ้นเนินตรงนี้มันจะสายๆหน่อย
จะโคลงเคลงเยอะเลยใช่ป่ะปูน
ใช่แต่อันอันนี้มันอาการมันหายไป
อันนี้ก็คือหลังจากที่เรานี่เพิ่งเปลี่ยนโช้คเสร็จเลยนะ
ใช่มันสัมผัสแรกมันรู้เลยว่ามันปกติมันต้องสายมันต้องโยกนิดนึงอ่ะ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวลองดูที่ความเร็วอีกนิดนึงนะนี่เป็นไงผมบอกแล้วว่าพอเปลี่ยนโช้คไปเนี่ยปูนจะรู้สึกเลยอาการโคลงเคลงที่เหมือนขึ้นเปชัดเจนเลยนะ
ไม่นึกว่าจะขนาดนี้
อ่าเดี๋ยวเราลองดูเลยถ้าโช้คมันดีเนี่ยแปลว่าเราขับรถเร็วขึ้นแต่เราต้องรู้สึกว่ารถช้าลงเดี๋ยวเราลองให้น้องปูนขับดูที่ความเร็วประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบดูนะว่าอาการรถเป็นยังไงบ้าง
พวงมาลัยก็คือไม่ค่อยสั่นไม่ค่อยสะท้านแล้ว
จากเมื่อกี้ที่เป็นโช้คเดิมอ่ะมันนิ่มใช่ไหม
ครับ
พวงมาลัยมันเลยจะรู้สึกว่ามันแบบ เต้นตามถนนเยอะ
ใช่ครับ
ถูกไหมถูกไหมใช่ป่ะนี่ปูนกำลังจะอธิบายแบบนี้ถูกต้องไหมใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับ
นี่เหมือนรถนี่ตอนนี้ปูนขับอยู่ร้อยยี่สิบนี่เท่ากับเราขับเมื่อกี้ร้อยหนึ่งนะ เนี่ยตอนนี้ความรู้สึกนะเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะปูนถูกป่ะเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้เราใช่ป่ะเมื่อกี้เราลองกันตลอดเลยเนี่ยเมื่อกี้ที่ความเร็วหนึ่งร้อย
มีรอยยี่ ครับ
แต่ตอนนี้เราขับปูนขับแบบไม่รู้เรื่องเลยฮะร้อยร้อยยี่สิบละเห็นป่ะ แปลว่ารถอะมันมันนิ่งขึ้น ใช่ไหมทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยรถมันช้าลง
ใช่ครับ
จริงไหมจริงไหม
จริงครับ
อ่าเห็นป่ะนี่ไงเหมือนกับที่เมื่อกี้พี่บอกปูนว่าบอกว่าถ้าสมมุติว่าโช้คมันดีขึ้นน่ะ ปูนจะต้องขับเร็วขึ้น ชัดนะนะ โอเค
ชัดเจนนะ
ชัดเจนเลยนะอ่ะก็มาลองอีกอีกหนึ่งรูปแบบนะเหมือนที่เมื่อกี้เราลองกันในโช้ค standard ว่า ตอนนี้ปูนเป็นคนนั่งละ
ครับผม
ปูนจะรับรู้อาการ เป็นยังไงบ้างสำหรับ การที่เราเปลี่ยนโช้ค Explorer มาเราดูซิว่ามันในความเร็วเอาหนึ่งร้อยเท่าเดิม
ได้ครับ
นี่หนึ่งร้อยเท่าเดิมเลย เราลองดูกันว่าอาการตอนนี้หนึ่งร้อยแล้วเป็นไงบ้าง
ไม่เหวี่ยงเท่าเดิม ไม่เหวี่ยงเหมือน ตอนตอนมันโชคเดิม
ใช่ไหม ใช่ป่ะเมื่อกี้เหวี่ยง น้อยกว่าเดิมนะ
เหมือน
แบบ
เหมือนพอมันโชคเดิมแล้วมันรู้สึกเสียวมากกว่าเนี้ยมัน
มันเอียงเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับ
มันเอียงเยอะมากเลยนะอันนี้รู้สึกแบบมัน มันเหวี่ยงแบบรถยังช้าดูช้าใช่ป่ะอันนี้มันเหมือนอาการมันก็ยังรถมันก็ยังดูยังตรงอยู่เหมือนเหมือนเดิมโช้คมันดีขึ้น แปลว่ารถอ่ะมันจะต้องขับได้เร็วขึ้น
ครับ
เราลองที่หนึ่งร้อยยี่สิบถ้ารถเสียอาการดู เนี่ย นี่หนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบนะเมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้เราเข้าอาการนี้ได้เต็มที่เนี่ยไม่เกินหนึ่งร้อย
รู้สึกว่าไม่ต่างกับตอนขับหนึ่งร้อยเลยหนึ่งร้อยกับร้อยยี่สิบมัน
ดีดีกว่า ใช่ไหม
มันคล้ายๆกันมันไม่ได้เสียอาการขนาดนั้น
อ่านี่ไง ชัดเจนเลยนะว่าเนี่ยเห็นว่าว่าพอโช้คมัน อัปเกรดขึ้นมาละ จากโช้คเดิม มันต่างกันเยอะมากปูรู้สึกมาความนิ่มนวลไม่ได้หนีจากของเดิมนะ
ครับ
ความแข็งกระด้างอ่ะจะบอกว่า จะบอกว่ารถอะขับขับได้เร็วขึ้นด้วยซ้ำมันแทบจะแบบไม่แข็งขึ้นเลยอะนะ
เรามั่นใจขึ้นด้วย
ใช่ไหมอ่าอ่านี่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 คือแบบ ชัดเจนนะเพราะว่าจริงๆแล้วน้องเขาน้องเขาขับคันนี้ประจำแล้วก็บางทีก็ไม่ได้มาลองแบบเฮ้ยลองเลี้ยวลองไม่เคยเลยแต่เมื่อกี้ชัดเจนเลยว่าเลี้ยวที่หนึ่งร้อยอ่ะ
ไม่เคยเลย
เอาว่าง่ายๆอีกนิดนึงหัวชนกระจกแล้วอ่ะใช่ป่ะ
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสรุปนะครับที่ว่าโช้ค Explorer เป็นไงบ้างปูนใช้แล้วนั่งแล้วลองแล้วเป็นไงบ้าง
การเดินทางของเราจะปลอดภัยขึ้นจริงๆ
อ่านี่นะก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะจากนักแข่งเจ็ตสกีระดับประเทศนะว่าต่อไปนี้เขาเปลี่ยนโช้ค Explorer แล้วเขาก็ จะรู้สึกขับขี่แล้วก็มั่นใจขึ้นนะยังไงสุดท้ายนี้ฝากติดตามผลงานปูนหน่อยว่าใครจะติดตามผลงานติดตามได้ยังไงอะไรยังไง
ครับก็ช่องทางติดตามก็จะมี Facebook กับ ไอ จี ครับเป็นช่องทางโซเชียลมีเดีย Facebook ก็จะเป็นชื่อผมเลยครับปุญญพัฒน์เอี่ยมบางภาษาอังกฤษครับส่วน ไอ จี ก็จะเป็น พี ยู เอ็น เอ็น พี วาย ซี underscore ครับก็ติดตามผลงานได้ครับ
โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของเราเพียงเท่านี้ในการทดสอบรถนะ
ครับผม
ถือว่าผ่าน
ผ่านครับ
ถูกใจ
ต้องผ่านอยู่แล้ว
ต้องผ่านอยู่แล้วโอเควันหน้าเจอกับการทดสอบ Explorer แบบนี้ใหม่นะครับผมในเทปหน้าวันนี้ขอบคุณครับ
ครับผม สวัสดีครับ